เดี๋ยว
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับที่ตลาดบ้านม่วงนะครับก็
ผลไม้พ่อจะไปซื้อกาแฟ
จะมาซื้อผลไม้นะครับ
ฮะ
มีลำแก้บนนะครับวันนี้นะก็ ขอบคุณพี่ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ให้เป็นสะพานบุญนะครับในลำ แก้บนลำขอพรอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาได้นะครับผ่าน YouTube ทุกช่องได้เลยนะครับ ก็มากับป้าไทยบ้านนะแล้วก็มากับปุ๊นะฮะก็ นี่ครับบรรยากาศ ตลาด ตลาดสดบ้านม่วงนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะมีของขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเราคือ มาซื้อผลไม้ของไหว้นะครับ นี่ฮะร้านประจำนะฮะ
ทำได้ เลือกเลยค่ะ เลือกเลยจ้า
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพ่อป้ายนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วเราแพ็คของกันเสร็จเรียบร้อย
นะคะ
ได้เวลา
ดูร้านดูกล้องหน่อยสิโอ้
ส่งของ
นี่เปิดคลิปสองคนนี่นะ
วันนี้เราต้องไปส่งเองนะฮะไปรษณีย์
คู่หู นี่นะ ไปเตรียมพร้อมรถกระบะ
เขาไม่สะดวกมารับนะครับ
ค่ะ นับเลยนะ นับด้วยเหรอ
เอ้าก็52ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมล่ะ
เพื่อความชัวร์ให้รับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่กระตามมาฮอดนี่เลย ดาวน้อย ลูกเราสามตัวเลย
กินคือพุงแอนใช่ไหม
พอก็ทำโทษมันอยู่กับขึ้น ทำโทษที่ลูกคน
ที่มาวันนี้เหรอ
ไป
ไม่ได้ไปทางอื่นนะ
นี่ไปที่ทางด่วน
ท่านจะมารับเด็กจะไม่ทัน มันก็ไม่แวะที่อื่น
เอารถตู้มาขนใส่เรื่อง ตื่นมาเขาเปลี่ยนสายยาง
เลย จะลงเฟซจะลง TikTok จะลงอะไร เฟซก็ได้ เฟซไม่ได้หมด200 เหรียญอยู่ ได้เหรียญเซยอ่ะ
ไอ้เสือ เมื่อนั้นไอ้ยังวะคันเดียวใช่ไหม
140 กว่าเหรียญนะตอนที่เราอยู่ คอนบอลจะร้ายขนาดเนาะมันจะสูงให้เราไหม เรารดน้ำสม่ำเสมอมันเป็นดอกแล้วน่ะโอ้ยมาสูง
เป็นดอกละ นาก็รอบที่แล้วนะ
เออนะกลัวมันมาสูง มันขั้นมาสูง
เป็นดอกก็มี เป็นดอกก็มี
มันเป็นแล้วน่ะ
ก็สมมติหมดยัง
ตะการ
บอกแล้วก็ลืมใส่
บ่ลูก หะเหลือ
ถามแอนแล้ว ถามแอนแล้วครับ
ที่มีใช่ไหม โอ้ยที่มีอยู่ตกใจ ถ้าส่งแค่นี้ค่าส่ง
เพราะบางคนเขายังไม่ส่งชื่อที่อยู่มา ตอนนี้ครับก็มาถึงแล้วนะครับผมมาไปรษณีย์บาทม่วงนะครับผมมา เห็นช่องต่อๆคนหนึ่งพูดไม่รู้เรื่องเลยไปถ่ายนู่นทำนี่ถ่ายรีวิวเขาดูเป็นล้านเลย อ๋อมาดูให้ก็ไม่ไกลนะติดด่านให้สัก
เขาจะฟัง
15 วินาทีก็ได้นะครับแล้วก็ดูคลิปให้สัก5 นาทีนะครับ
ตั้งเลย
เดี๋ยวก็จะขนลงนะครับขนลงนะ
โอ้ยจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็มา3 ช่องนะ4 ช่องกับมนออม ล็อกประตูยัง
เราไม่เป็น
ล็อกก็ล็อกให้แล้ว
รถไม่ว่างเหรอวันนี้ ตอนแรกว่าจะเรียกรถไปรับ
อ๋อเหรอ
เห็นบอกไม่ว่าง
ตอนเช้าเขาเอารถไปส่งของหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้แดดร้อน
ไวบ่ไวบ่ลูกเรา
เราก็จะไปต่อที่ ผลไม้เลยนะ ยาวไปเลย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไป เย็นนี้มีลำแก้บนนะฮะคุณผู้ชม
ปิดท้ายด้วยดิ
อ้าว
ให้ตัวพ่อปิด
ลืมเห็น เราก็จะไปตลาดบ้านม่วงกันหน่อยนะฮะซื้อผลไม้ลำแก้บนนะเย็นนี้นะครับ
ค่อยอยากแล้ว
สับปะรดลูกเท่าไหร่ครับ
35 3 ลูกร้อย
สับปะรด35 บาท
พอเนี่ยอาการ
เอาลูกที่ คู่สวยๆนี่นะฮะเขาเป็นของไหว้นะฮะ แอปเปิ้ล แล้วก็มีส้ม แล้วก็ฝรั่งแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งเนาะ5 อย่าง กล้วยแล้วกันเนาะกล้วยหวีเท่าไหร่ฮะ หวีละ35คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ